เรามาดูประเด็นในส่วนของดินฟ้าอากาศกันนิดหนึ่งนะครับมีหลายท่านได้รับข้อมูลก็มีความกังวลคือประเด็นคำถามแล้วก็ข้อสงสัยจากพี่น้องเกษตรกรผู้ ปลูกไม้ผลนะครับว่า หมอทุเรียนสรุปแล้วเนี่ยจะแล้งหรือไม่แล้งกันแน่เพราะว่าข่าวสารตอนนี้สับสนเหลือเกินคือสรุปอย่างนี้ครับว่าในช่วงเดือนมีนาเมษาเราก็เข้าสู่ฤดูร้อนหรือฤดูแล้ง อันนี้แน่นอน ประกอบกับในส่วนของภาวะของเอลนีโญหรือความร้อนความแห้งแล้งก็ยังคงอยู่ในระดับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สรุปก็คือทั้งร้อนทั้งแล้งแน่นอนครับแต่พอคั้นย่างเข้าสู่เดือนพฤษภาคมคือภาคตะวันออกเราเนี่ยอาจจะได้รับลมทะเลแล้วก็ ฝนอาจจะเริ่มขยับเข้ามา ถ้าเราจะพูดถึงอิทธิพลของภาวะฝนตกชุกลานีญา นะครับความชื้นสูงจะเริ่มเข้ามาในเดือนมิถุนายน และเข้ามามากในเดือนกรกฎาคม ดังนั้นในส่วนของเอ่อ คำตอบก็คือฝนจะมาอยู่ในสองช่วงนี้ แต่ว่าในส่วนของข้อมูลที่พี่น้องเกษตรกรได้รับว่าเดี๋ยวไอ้ตัวความร้อนความแห้งแล้งจะกลับเข้ามาอีกก็คงตอบว่ายังอีกยาวนานครับคงไม่ใช่เป็นประเด็นที่เราจะนำมาเป็นวิตกกังวลเพราะว่าเราเข้าสู่ฤดูฝนแล้วนี่คือสรุปเพื่อให้ท่านเห็นภาพในส่วนของดินฟ้าอากาศ สำหรับประเด็นสาระในส่วนของเช้าวันนี้ซึ่งเป็นประเด็นคำถามจากพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกเงาะนะครับประเด็นนั้นก็คือเงาะของท่านนั้นได้บานเสร็จเรียบร้อยแล้วปรากฏว่า เกิดสภาวะเงาะขี้คลอก คำว่าเงาะขี้คลอกก็หมายถึงเป็นลักษณะเงาะที่ติดผลเป็นลูกขนาดเท่ากันคือเงาะเนี่ยถ้าเป็นผลลูกหมากคือมีผลเท่ากันก็จะแสดงว่าเขาไม่ได้รับการผสมเกสร แต่ถ้าเป็นเงาะที่มีด้านผลด้านหนึ่งมีลักษณะผลใหญ่อีกด้านหนึ่งผลเล็ก ก็แสดงว่าเงาะเหล่านั้นได้รับการผสมเกสรซึ่งบางครั้งเนี่ยเขาจะอยู่ปนกันในช่อเดียวกัน ประเด็นคำถามก็คือถามว่า ลักษณะของเงาะที่มันติดอยู่ที่ปลายแล้วก็เป็นผลที่ลักษณะเป็นลูกหมากคือไม่เบี่ยงเนี่ยมันใช่เงาะขี้คอกหรือไม่ก็ตอบได้เลยครับว่าใช่แน่นอน เพียงแต่ว่า แล้วมันมีโอกาสที่จะติดผลไหม ซึ่งเรื่องนี้นะครับ เราก็คงจะ ตอบเป็นลักษณะของการไปสำรวจไปตรวจดู ประเด็นนั้นขณะนี้เนี่ยเงาะส่วนใหญ่บานมาตั้งแต่ช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ ในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ถึงเวลานี้เนี่ยยี่สิบวันแล้ว ตอบได้เลยครับว่าถ้าเงาะที่ได้รับการผสมเกสรแล้วเขาติดผล เขาจะเบี่ยง ชัดเจนครับ แต่ถ้าในลักษณะที่ยังเป็นผลเป็นกลุ่มลักษณะเป็นลูกหมากคู่เท่ากันก็ นั่นหมายความว่าเงาะเหล่านี้เป็นเงาะขี้คอกไม่ได้รับการผสมเกสร ประเด็นการแก้ไขคงไม่มีแล้วนะครับเพราะว่า ในส่วนของ พฤติกรรมตรงนี้เนี่ยเท่ากับว่าฤดูกาลนี้เขาหมดไปแล้ว มีประเด็นที่ท่านอาจจะได้รับข้อมูลมาว่าอ้าวถ้าอย่างนี้เราล้างช่อไม่ได้เหรอ พี่น้องเกษตรกรครับ ในความเข้าใจคำว่าล้างช่อท่านหรือชาวสวนเราเนี่ยสามารถจะทำได้ตอนดอกที่กำลังบาน คือดอกบานไปสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้หรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ คือในระหว่างบานแล้วเราเห็นว่า พฤติกรรมเหล่านี้เนี่ยมันผิดปกติ เมื่อผิดปกติเราสามารถที่จะใช้ฮอร์โมน เอ็น เอ เอ หรือออกซินในอัตรา แปดสิบ ซีซี ต่อน้ำ สองร้อย ลิตรฉีดช่อดอกโดยตรง อันนั้นคือล้างช่อดอกเพื่อให้ดอกเหล่านั้นหลุดร่วงออกไปภายในเวลา สาม วันหลังจากฉีดเราก็กระตุ้นโดยการให้น้ำในปริมาณที่มาก หลังจากนั้นเราก็จะพ่นปัจจัยส่งเสริมการออกดอก บำรุงต่อไปเป็นในส่วนของสารสกัดจากสาหร่ายพลังงานในรูปของกรดอะมิโนอาโทนิกมีเทอร์เนอร์มีแคลเซียมโบรอนมีปุ๋ยทำบำรุงดอก นั่นคือขั้นตอน แต่ถึงเวลานี้ไม่ใช่แล้วครับเราไม่สามารถปฏิบัติได้เท่ากับว่าเป็นความเสียหาย มีประเด็นเรื่องหนึ่งที่พี่น้องเกษตรกรท่านก็สอบถามต่อไปว่า หมอทุเรียน มันสาเหตุอะไรเนี่ยทำไมเงาะปีนี้ติดยากเหลือเกินเป็นขี้คอกเยอะมาก คำตอบครับก็คือในช่วงดอกบานเนี่ย ในช่วงดอกบานนั้นเราจะสังเกตว่าทุกสวน ไปเจอกับกระแสลมอ้าวมันก็เป็นเรื่องดีนี่ถูกต้องครับแต่ อุณหภูมิช่วงนั้นจะมีอุณหภูมิที่หนาวเย็น หรืออาจจะแค่เย็น เป็นประเด็นหนึ่งเลยนะครับก็คือเย็นในช่วงเช้า ถัดมาตัวปัญหาหลักคือกลางวันร้อนจัด พี่รัศกรต้องเข้าใจนะครับว่าโดยพฤติกรรมของเงาะนั้นผมได้อธิบายมาตั้งแต่ช่วงแรกแล้วว่าน้ำจะต้องสม่ำเสมอน้ำจะต้องเพียงพอช่อดอกเงาะจะต้องเป็นสีขาวอมเหลืองดอกสมบูรณ์ มีความสดใสสาเหตุที่เป็นเหตุการณ์เช่นนี้ในปีนี้ก็เพราะว่า พอชุกเข้าสายนิดหนึ่งเกสรตัวผู้ เกสรตัวผู้นั้นเป็นลักษณะที่มีความอ่อนแอมาก ถ้าน้ำไม่พอ อากาศแห้งแล้ง อุณหภูมิร้อนจัด เกสรตัวผู้จะโรยหรือฝ่อแห้งเร็วกว่าปกติ แทนที่เขาจะอยู่ได้ถึง สิบเอ็ดโมงก็ไม่ถึงแค่ เก้าโมง สิบโมงเขาก็จะฝ่อแห้งแล้ว พอฝ่อแห้งไปเนี่ยก็คือเสื่อมหมดหรือหมดประสิทธิภาพในกระบวนการผสมเกสร ตัวเมียที่เพิ่งจะพร้อมรับผสมตอน เก้าโมง สิบโมง ก็ไม่มีตัวผู้มาผสม เพราะสาเหตุคือตัวผู้นั้นโรยไปหมด นี่คือสาเหตุหลักคือหนึ่งลมแรงอากาศหนาวเย็น แล้วก็ความร้อนความแห้งแล้งทำให้เกสรตัวผู้นั้นเสื่อมสภาพก่อนเวลา นี่คือสาเหตุหลักนะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบเหล่านี้ก็จะมีโอกาสไปนำไปใช้ประโยชน์ได้ในฤดูกาลต่อไป เป็นประเด็นที่เราจะนำมาตอบให้เกิดความเข้าใจ เพื่อที่พี่น้องเกษตรกรจะได้เห็นทราบและก็ประเมินสาเหตุได้ชัดเจน ส่วนกรณีบางส่วนครับที่เวลานี้ยังมีดอกที่เพิ่งบานได้ประมาณครึ่งช่อ ดอกชุดนี้มีโอกาสติดหรือไม่ ก็ผมก็ต้องนำเรียนครับว่าโอกาสการติดในช่วงนี้ค่อนข้างจะดี เพราะว่าอากาศโดยรวมมีความชื้น ความชื้นเนี่ยอยู่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงเช้า เท่ากับว่าเงาะนั้นกระบวนการผสมเกสรของเขาจะอยู่ในช่วง เก้าโมงเช้าถึง สิบเอ็ดโมงเช้า เพราะฉะนั้นเงาะที่บานชุดนี้ที่บานไปแล้วครึ่งช่อไม่ติด เหลืออีกครึ่งช่อก็ยังมีโอกาสติด เรามาดูประเด็นคำถามต่อมาแล้วเงาะเหล่านี้เนี่ยเราควรจะสลัดขี้คอกหรือไม่ พี่น้องเกษตรกรครับ ผมก็ได้อธิบายไว้ว่าถ้าหลังจากที่เงาะดอกบานแล้วติดผลแล้วถึง ยี่สิบ วัน ก็ถือว่าเป็นระยะเวลาสุดท้าย ถ้าเขาได้รับการผสมเกสรเขาก็จะโตขึ้นมา แต่ถ้าไม่ได้รับการผสมเกสรเขาก็จะเป็นลักษณะลูกบาศก์เท่ากันแล้วก็โตขึ้นไปเรื่อยๆ ดังนั้นก็อยู่ที่การตัดสินใจและการสำรวจ คือถ้าเราสำรวจแล้วเราพบว่ามีเงาะบางส่วนเป็นลักษณะของผลเบี่ยงใหญ่ด้านหนึ่งเล็กด้านหนึ่ง ตรงนี้ถือว่าติดผล แต่ถ้าไม่มีก็แสดงว่าเขาไม่ได้รับการผสมเกสร ส่วนการที่เราจะไปสลัดขี้คอกนั้น เราทำได้ครับ การสลัดขี้คอกก็คือเราจะใช้ฮอร์โมน เอ็น เอ เอ คือออกซินของบริษัทโซตัสในอัตรา สามสิบ ซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตร นำไปฉีดพ่นในตำแหน่งช่อผล ฉีดเจาะไปที่ช่อผลโดยตรงเพื่อการประหยัดนะครับ เมื่อฉีดไปแล้วหลังจากนั้น เราก็จะทำการ ให้น้ำในปริมาณที่มาก เมื่อเราให้น้ำในปริมาณที่มาก เงาะที่ไม่ได้รับการผสมเกสรก็จะสลัดหลุดร่วง เหตุผล สำคัญที่เราต้องเข้าใจ คือฮอร์โมนออกซินเนี่ยหรือ เอ็น เอ เอ ไม่ได้ไปทำให้ขี้คอกสลัดนะครับแต่ฮอร์โมนตัวนี้ เมื่อเราฉีดไปที่ผลผลที่ได้รับการผสมเกสร จะได้รับการกระตุ้น ให้มีความสามารถในการ สร้างเมล็ดเร็วขึ้นมา มีความสามารถในการดึงพลังงานจากผลข้างเคียงมาเพื่อการเจริญเติบโตของผลตัวเองจึงไปดึงพลังงานจากผลที่เป็นขี้คอกมาเพื่อการเจริญเติบโตของผลผลที่เป็นขี้คอกก็จะสลัดหลุดร่วงไป นี่คือบทบาทการทำงานของในส่วนของการ ใช้ฮอร์โมน เอ็น เอ เอ หรือ Naphthalic Acid ที่ผมต้องพูดว่า เอ็น เอ เอ เนี่ยเพราะว่าถ้าเราไปพูดออกซิน ความหมายจะผิดหมดนะครับเพราะในกลุ่มของออกซินเนี่ยมันเป็นได้ทั้งยาฆ่าหญ้าเป็นทั้งสารเรียกรากเป็นทั้งฮอร์โมนเป็นหลายอย่าง เพราะฉะนั้นเราก็เรียก เอ็น เอ เอ ดีฟา เพื่อให้เกิดความเข้าใจส่วนชื่อการค้าก็คือออกซิน นี่เป็นตัวที่จะช่วยในการสลัดขี้คอกหรือล้างช่อดอกและถ้าเราไม่ดำเนินการอะไรล่ะ ก็คือปล่อยไว้อย่างนั้นก็ไม่ต้องไปเสียต้นทุนนะครับเดี๋ยวเขาก็สลัดหลุดร่วงไปเองแต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะนำเรียนต่อคือเราเคยทำการศึกษาด้านนี้เงาะเหล่านี้ยังมีเวลาออกดอกไหมก็เท่ากับมันน่าจะหมดฤดูกาลแล้วสำหรับพื้นที่ราบ แต่ความสมบูรณ์เหล่านี้เขาก็จะเก็บสะสมไว้ภายในต้นแล้วในฤดูกาลหน้าเราจะเห็นครับต้นเหล่านี้ที่ไม่ให้ผลผลิตที่ไม่ออกดอกเนี่ยเขาจะมีความสมบูรณ์มีความพร้อม แล้วก็ในฤดูกาลถัดไปเขาจะออกดอกได้เร็วกว่า ดีกว่าและสมบูรณ์กว่าครับ คือสรุปประเด็นที่ท่านสงสัยท่านได้รับข่าวสารคือสรุปเนี่ย มันแล้งหรือมันไม่แล้ง พี่น้องเกษตรกรครับคือความร้อนความแห้งแล้งนั้นผมก็อธิบายได้ว่าในตลอดเดือนมีนาเมษามันเป็นช่วงฤดูร้อนแล้วก็เป็นช่วงฤดูแล้งอยู่แล้วครับอันนี้คืออิทธิพลของเอลนิโยก็ยังคงมีทวีความรุนแรงอยู่ นั่นคือสรุปประเด็นที่เรารวบรวมข้อมูลมาแต่ในทางกลับกัน พอย่างเข้าสู่เดือนพฤษภาคม อิทธิพลของภาวะเอลนีโญหรือความร้อนความแห้งแล้งก็จะลดลง แต่ในส่วนของภาวะที่เริ่มเปลี่ยนแปลงคือความชื้นฝนตกจากลานีญาก็เริ่มขยับเข้ามา และจะขยับเข้ามาเต็มที่ก็อยู่ในช่วงเดือนกรกฎาคมนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นไปตามธรรมชาติของภาคตะวันออกเรา นี่คือประเด็นที่สรุปได้เลย ส่วนกรณีที่ท่านได้รับข่าวสารมาว่าเดี๋ยวมันจะกลับมาร้อนแรงอีก ก็คงเป็นเรื่องอนาคตนะครับ เดี๋ยวนี้การพยากรณ์เนี่ย ถ้าเกินสามวันมันไม่แม่นยำแล้วครับ สามวันห้าวันนี่ถือว่ามีโอกาสผิดพลาดได้ เพราะฉะนั้นเราดูแลเฉพาะในส่วนของไม้ผลของเราในช่วงนี้ก็คือมีนาเมษานะครับพอเข้าพฤษภาก็จะมีฝน จากนั้นก็คงไม่เป็นประเด็นแล้ว เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยไม้ผลของเราพอเข้าพฤษภามิถุนา การเก็บเกี่ยวผลผลิตก็อาจจะเสร็จสิ้นที่กรกฎาก็เข้าสู่ฤดูฝนเป็นที่เรียบร้อย นี่คือสรุปเป็นประเด็นตรงนี้ให้ท่านเห็นภาพ สำหรับประเด็นสาระในเช้าวันนี้ เกี่ยวกับทุเรียนเป็นคำถามที่ ค่อนข้างจะ ถามมามากครับ แล้วก็ถือว่าเป็นปัญหาใหญ่ คำถามก็คือหมอทุเรียน ตอนนี้ผมมีดอกทุเรียนชุดใหญ่เนี่ยกำลังจะบาน มันก็อาจจะมีบานนิดๆหน่อยๆ แต่ว่าปัญหาก็คือ ใบอ่อนมันมาแล้ว ใบอ่อนเนี่ยคลี่แล้ว แล้ว ทุเรียนชุดเนี้ยมันจะติดไหม ไม่ใช่คำถามเดียวครับ แล้วถ้ามันติดแล้วเนี่ยหางแย้จะร่วงไหม พี่น้องเกษตรกรครับ เรื่องนี้เนี่ยก็ต้องอธิบายให้เป็น ความรู้เป็นเทคนิคการจัดการแล้วก็เป็นความเข้าใจ คือถ้าจะตอบแบบภาพกว้างๆต่อนะครับว่าผมสรุปให้ฟังเลยว่าเรามีงานศึกษาวิจัยเรื่องนี้ยืนยันได้ว่า ทุเรียนที่กระบวนการดอกบาน กับใบอ่อนที่แตก ไม่มีความสัมพันธ์กัน คือพูดกันง่ายๆว่าดอกบานก็คือดอกบาน ใบอ่อนก็คือใบอ่อน แต่ เหตุผลล่ะ พี่น้องเกษตรกรต้องเข้าใจครับว่าในกระบวนการเจริญเติบโตของดอกทุเรียนเนี่ย ในระหว่างที่เขาดอกบานเขาผสมเกสรเขาจะหยุดใช้พลังงาน นี่คือเหตุผลลึกๆ ทั้งนี้เพื่อให้เกิดความเข้าใจ หรือให้เกิดความมั่นใจ เรามีงานศึกษาด้านนี้มาอย่างต่อเนื่อง พี่น้องเกษตรกรจะสังเกตว่าบางครั้งความกลัว กับข้อมูลที่เราได้รับ มันเป็นสิ่งที่ทำให้ความเชื่อมั่นพี่น้องเกษตรกรลดลง ผมก็ต้องมาย้ำความเชื่อมั่นว่า กรณีดอกที่บาน ที่กำลังจะบานกับเรื่องของใบอ่อน ไม่ได้มีผลกระทบซึ่งกันและกัน แต่ ผลกระทบที่เป็นสิ่งสำคัญนั่นก็คือสองประการ ประการแรกก็คือกรณีเทคนิคการจัดการของพี่น้องเกษตรกรในเรื่องของการที่จะช่วยให้ดอกสมบูรณ์ มีความแข็งแรง มีกระบวนการผสมเกสรที่ดี นั่นคือส่วนที่หนึ่ง ส่วนที่สองก็คือเรื่องของการควบคุมปริมาณน้ำ ผมเคยยกตัวอย่างให้ฟังไว้เรื่องหนึ่งว่า เคยสังเกตไหมว่าบางครั้งเนี่ยใบอ่อนขยับออกมา สิบวันก็แล้ว ยี่สิบวันก็แล้ว มันก็ยังไม่ได้พัฒนาอะไรออกไปเท่าไหร่เลย มันออกมาแล้วมันก็เขียวเลย แสดงว่าเขาไม่ได้ใช้พลังงาน อันเกิดจากอะไรก็เกิดจากสภาวะอากาศ อากาศที่ร้อนจัด ถูกต้องครับที่ผ่านมาฝนตกความชื้นสูง กระตุ้นให้ใบเคลื่อน แต่พอเขาเคลื่อนออกมาแล้วอากาศไม่เอื้อ เราก็จะเล็กและแคละแกน ดังนั้นจึงอยากสรุปว่าอย่าไปตกใจ แต่เราต้องรู้เท่าทัน ช่วงนี้เราพักฟังสิ่งที่ดีกันสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ทราบไหมว่าก่อนที่พืชจะผลิตดอกออกผลได้นั้น พืชจะต้องใช้เวลาในการสะสมความสมบูรณ์อย่างเพียงพอ โดยการสร้างใบใหม่เพื่อใช้เป็นพื้นที่ผลิตและสะสมพลังงาน และหากความสมบูรณ์เพียงพอแล้ว พืชไปกระทบกับสภาพอากาศที่เหมาะสม ต้นที่สมบูรณ์จะออกดอกได้เร็วกว่าและมากกว่า ดังนั้นชาวสวนจึงควรให้ธาตุอาหารทางระบบราก เพื่อให้พืชได้สะสมความพร้อม โดยการราด ที เค ซอ หนึ่ง และ ที เค ซอ สอง อย่างละ ห้าสิบ ซีซี ต่อต้นต่อใบอ่อนหนึ่งรุ่น จะช่วยส่งเสริมการออกดอกได้เร็ว และไม่พบปัญหาดอกฝ่อดอกร่วงอีกด้วย
ที เค ซอหนึ่งและ ที เค ซอสอง อาหารเสริมทางดินของห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร หาซื้อได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีทุกสาขา
ไรแดง ไรระบาด ไรดื้อยาพ่นเท่าไหร่ก็เอาไม่อยู่ ปัญหาเหล่านี้แก้ไขได้ด้วย ยาเชื้อเมทาซาน เพราะเมทาซานเป็นเชื้อราเมทาไรเซียมที่เข้มข้นในรูปแบบสปอร์แห้ง ใช้ป้องกันกำจัดไรแดง ด้วงและหนอน ใช้เมทาซานที่อัตรา ห้าร้อย ถึง แปดร้อย กรัม ต่อน้ำ สองร้อย ลิตร เมื่อพบการระบาด หรือใช้เมทาซานอัตรา สามร้อย กรัม ร่วมกับสารเคมีกำจัดไรแดง จะได้ผลเร็วและคุมได้ยาวนาน เมทาซานสินค้าคุณภาพจากบริษัทแอปพลายเคมประเทศไทยจำกัด ละลายหมด ไม่ตกค้าง ไม่ดื้อยา หาซื้อได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรี ทุกสาขาและร้านเคมีเกษตรใกล้บ้านท่าน จบปัญหาไรด้วยเมทาซาน
ไพราคอไพราคอไพราคอ สารป้องกันและกำจัดเชื้อราออกฤทธิ์ป้องกันและรักษาไพราคอระยะปลอดฝนสั้นดูดซึมเข้าสู่ใบพืชได้อย่างรวดเร็วยับยั้งการระบาดของโรคใบติดใบไหม้แอนเทรคโนสและราสีชมพูในทุเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพทุเรียนปลอดโรคชาวสวนถูกใจใช้ไพราคอสินค้าคุณภาพจากบริษัทกรีนลีฟจำกัด
ใช้ซีเนกอนสองพันนะพืชโตเร็ววันฉันก็รวยทันใจ ซีเนกอนสองพันนาใช้นาใช้จากเอราวัณเคมีเกษตรฉันไม่อยากจะเซแม่ไม่อยากจะบอกเลยว่าที่ไม้พ่นฉันดกดีอย่างเงี้ยเพราะใช้ซีเนกอนสองพัน <laughs> สวนฉันก็ใช้ซีเนกอนสองพันใช้ได้กับไม้ผลทุกชนิดเช่นทุเรียนส้มมังคุดเงาะมีสาร amino acid จากธรรมชาติสาหร่ายทะเลสกัดพร้อมธาตุอาหารที่จำเป็นสำหรับพืชเร่งการสะสมอาหารกระตุ้นการออกดอกการเจริญเติบโตเสริมสร้างกระบวนการทำงานของเอนไซม์ของแท้สำเร็จรูปจากบริษัทไซโฟประเทศอิตาลีจำหน่ายโดยบริษัทเอราวัณเคมีเกษตรจะมั่นใจใช้เคมีเกษตรคุณภาพมาตรฐานบริษัทเอราวัณ
ครับท่านสามารถที่จะหาซื้อในผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้ได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่านพี่น้องเกษตรกรครับเราฟังสาระต่อจากในช่วงที่หนึ่งกันได้เลยครับ ในแนวทางที่อยากจะย้ำว่าประการแรกสิ่งที่เราต้องทำคือการช่วยให้ดอกชุดนี้ก่อนบานในระยะดอกหอมดอกเหลือง สิ่งที่เราต้องให้นะครับก็คือโบลอนเดียว อย่างเช่นดิฟเนี่ยเขามีรายการพิเศษช่วงนี้ของทีมเกษตร มีโบลอนเดียว มี อะมิโนพิเศษ ยกตัวอย่างเช่นเอิร์ธยี่สิบสามของเอราวัณหรือไททานิก ของบริษัท ยู พี แอล มีในส่วนของอะโทนิก นี่คือสามปัจจัยหลัก ที่เราจะต้องให้เจาะไปที่ดอกโดยตรง เพื่อการผสมเกสรที่สมบูรณ์ ในกรณีถ้าเกิดมีสภาวะความเสี่ยงสูงอย่างเช่นบางพื้นที่ฝนตกหมอกลงน้ำค้างแรง ท่านไม่มั่นใจ ปัจจัยตัวที่สี่ก็คือตัวฮอร์โมนแพคโคบิวทาโซน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือทวาย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เติมเข้าไปอีกในอัตราสามร้อยซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตรเจาะไปที่ดอกโดยตรงอย่างน้อยหนึ่งครั้ง ก่อนดอกบานหรือดอกบานแล้วได้แค่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ เราเจาะไปที่ดอกโดยตรงหนึ่งครั้งในกรณีที่มีสาร กรณีที่ไม่ได้มีสารเราอาจจะพ่นได้สองครั้ง ประการต่อมาหลักการสำคัญคือการให้น้ำ เราทราบดีครับว่าก่อนดอกบานเราให้น้ำหนึ่งครั้งถ้าพื้นที่ใดก็ตามฝนตกก็ถือว่าเป็นการให้น้ำ สิ่งที่เป็นพฤติกรรมที่ดีที่สุดผมอยากจะนำเรียนนะครับว่าข้อมูลทุกวันนี้มันครูบาอาจารย์มันมากมายเหลือเกินแล้วก็หลากหลายในแนวคิดในเทคนิคสิ่งต่างๆเหล่านั้นท่านอาจจะประสบความสำเร็จและท่านอาจจะเสียหาย สิ่งที่ท่านน่าจะทำดีที่สุดคือไปตรวจ ดอกของตัวเองในสวน พฤติกรรมที่เราจะเห็นคือพอบ่ายสี่เนี่ยดอกบ่ายสามก็เริ่มแตก พอบ่ายสี่เป็นดอกขาวบ่ายห้าโมง พอห้าโมงเย็นเป็นดอกขาวแต่ยังไม่บานเป็นดอกหุบ พอไปถึงหนึ่งทุ่มดอกบาน ช่วงดอกบานนี่แหละครับ ถ้าดอกบานแฉ่ง เกสรตีกลับไปด้านหลังเกสรตัวผู้โค้งไปด้านหลัง คำตอบคือน้ำมากท่านต้องหยุดการให้น้ำไปอีกไม่ใช่ลดปริมาณการให้น้ำนะครับย้ำว่าในช่วงดอกบานต้องหยุดการให้น้ำไปจนในวันรุ่งขึ้นหรือในวันถัดไปการบานของดอก อยู่ในเวลาที่เหมาะสมคือห้าโมงดอกขาวหนึ่งทุ่มดอกบานเกสรก็บานเป็นปกติเกสรตัวผู้เหยียดตรงใกล้เกาะกลุ่มตัวเมีย นั่นเป็นประเด็นที่เราจะต้องไปติดตามดูเฉพาะสวนของเรา บางครั้ง พอเราเริ่มพบเห็นดอกบานวันนี้พอเราไปดูเสร็จดอกม่วง ดอกหัวดอกที่เริ่มบานเป็นดอกที่บานออกมาแล้วมีน้ำเยิ้มสีน้ำตาลเกสรตัวผู้ฉ่ำน้ำเป็นสีน้ำตาลมีเมือกออกมาตกใจครับคิดว่าเชื้อรา ผมตอบได้เลยครับว่าไม่ใช่เชื้อรานะครับ ไม่มีเชื้อราไหนหรอกครับที่จะไปเก่งถึงขนาดนั้น แต่สาเหตุที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นทุเรียนหัวดอกเป็นดอกรุ่นพี่ที่อยู่ท่ามกลางดอกรุ่นน้องแล้วได้รับน้ำมากเกินไปไม่ต้องไปเสียสตางค์ไปซื้อยาเชื้อรา แต่ถ้าท่านจะพ่นก็ถือว่ามองประโยชน์ด้านอื่นแล้วกัน แต่สิ่งที่เราจะได้ก็คือเรารู้ว่าน้ำมาก เพราะฉะนั้น เราก็รอให้ดอกรุ่นน้องในวันถัดไปบานแล้วไปตามอาการตรงนั้นเพียงแต่เราก็จะต้องถอยปริมาณน้ำออกไปนะครับนี่เป็นอีกหนึ่งวิธีการที่เราจะทำการตรวจสอบ การบานเขาจะบานแล้วก็ใช้เวลาตรงนี้ไปประมาณ สี่ห้า วัน ใน สี่ห้า วันในชุดนี้ เราจะสังเกตอะไรต่อนอกจากในส่วนของเอ่อกลีบดอกที่บานแล้วการหลุดร่วงครับเราต้องช่วยผสมเกสรปีนี้ทุเรียนผลผลิตน้อยกว่าธรรมชาติน้อยกว่าปีที่ผ่านมาอีกนะครับ ปีที่ผ่านมาผลผลิตหายไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ ปีนี้หายกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นกระบวนการผสมเกสร ท่านต้องทำ อย่าไป เชื่อว่าการผสมเทียม ไม่ต้องทำอะไร แค่ทำนู่นทำนี่นิดเดียวมันก็จะติด นั่นคือความผิดพลาดมหาศาลที่ใหญ่หลวงครับย้ำว่า ท่านต้องทำหนึ่งทำให้ดอกสมบูรณ์แข็งแรงสองกระบวนการถ่ายละอองเกสรก็ต้องปฏิบัติสามการติดตามการให้น้ำจากอาการดอกบานเป็นหลักสำคัญเป็นประการต่อมา และการติดตามผล นี่คือสิ่งสำคัญที่อยากจะฝากไว้ว่าถ้าท่านได้ชุดนี้ออกมาอีกชุดหนึ่ง บางสวนมีปริมาณเกือบทั้งสวนนะครับชุดที่กำลังจะบานในวันสองวันนี้ก็เร่งปฏิบัติตามนี้ สำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่านสวัสดี